ทางนี้
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable.
เนื่องจากการบำรุง รักษาตามที่กำหนดห้องในการ ทดสอบนี้ จึงไม่ สามารถพร้อมใช้งานได้ในขณะนี้
It has been replaced with a live fire course designed for military androids.
มันถูก แทนที่ด้วยไฟจริงๆที่ออกแบบมาสำหรับหุ่นยนต์ทหาร
The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
ขออภัยในความไม่สะดวกและขอ ให้คุณโชคดี อันนี้มันมีหุ่นยนต์ยิงใส่เราด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อตรงนี้ ใจเย็น ใจเย็น
Malfunctioning.
อ๋อใจเย็นนะใจเย็นนะ
Shutting down.
อ่า มันปิดแล้วนะ เหลือตรงนี้เป็นเป้าใช่ไหม ตรงนี้ยิงได้ ทะลุมานี่แป๊บ ทะลุมาตรงนี้
Activated.
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตรงนี้เป็นสีฟ้า ตรงนี้เป็นสีส้ม อ่า เรียบร้อย
I don't hate you.
มีไหม ไม่มีนะ ตรงนี้
Deploying.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Are you still there?
เอาตรงนี้เป็นสีฟ้า เป็นสีส้ม
Don't take care of.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิง อย่ายิง อย่า ยิงโดนนะ
I don't blame you.
อย่ายิงโย อย่ายิงโดนนะ ตรงนี้มันติด เราต้องเอาออก เอาออก เอาออกสิ ไอ้ตรงนี้เหมือนเรามุดได้นะ เฮ้ย เราเข้ามาได้ มันคือที่ใด เราเข้ามาที่ไหน ฮึบ เฮ้ย บังได้ บังได้ บังเส้นได้ มันเอามาบัง เอาบังเส้นได้ บังเส้นได้ ฮึบ อ่า เอาตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แค่นี้ก็บังได้ละ
Hey.
นี่ไง อ่า ไอ้ตัวนี้ก็เสร็จเรา
Put me down.
นี่ไง นอนสิ
Are you still there?
นี่
Uh-oh. Are you still there?
อ่า
Malfunctioning.
เรียบร้อย เหลือ ตัวด้านหลัง
No hard feelings.
อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ โดดดูก่อน
Who's there? Here you are. Who are you? Sorry, don't take care of.
อ่า
Critical error. I don't hate you.
อ่ะ ปิดมาแล้ว อันนี้มีให้สามอัน ตรงนั้นเป็นประตูเปิดใช่ไหม ตรงนี้ อ่ะ ยิงไปด้านหลัง โผล่มาตรงนี้ ปึ๊บ
Target acquired. Target
ปัดเลย
I don't blame you.
อ่า ตัวนี้ก็เสร็จเราออกมา
Don't take care of.
อ่าเรียบร้อย
No hard feelings.
เหลือตรงนี้รู้สึกว่าถ้าเอามา
Hello.
ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ยิง ยิงใส่ตรงนี้ใกล้ๆ ปึ๊บ
Searching.
อ่า
Hey,
เรียบร้อย
malfunctioning. Shutting down.
หมด แล้วก็ไปเอาอันนี้มา กด E มาเปิดตรงนี้ อืม เฮ้ย ตรงนี้ก็ยังมีปืนเหรอวะ
There you are.
โอเค โอเค อย่าเพิ่งใจเย็น เอามาต่อกันหลายๆอันแป๊บนึง
There you are.
อ่า
Target lost.
เอาตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้แล้วกัน
Target lost.
ปึ๊บ อ่ะ
Sir, please put me down.
อ่า เรียบร้อย อ้าว เปิดได้นี่ อ้าว ก็ยิงทะลุนี่ เนี่ย
Who are you?
จบ เยี่ยมมากเลยศูนย์นี้จะเตือนอีกครั้ง
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
นะว่าหุ่นยนต์นรกน่ะมี จริง และเราจะ ส่งคุณไปที่ สัญญาณแรกของการ ต่อต้านบางคำผม อาจจะแปลผิด บ้างก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม โอ้ย ก็จะหมด น่าจะเหลืออีกสองด่านแล้วนะ ไป เหลือกี่ด่านเนี่ย เอาไม่มีด่านบอกเหรอ
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in three,
อุปกรณ์สำคัญที่จะ ถูกส่งออกไปทางออกนั่นคือคิ้วถ่วงน้ำ หนักในสาม สอง
two,
หนึ่ง
one.
อันนี้มาให้ใช่ไหม ยิงตรงนี้ ใส่ตรงไหนอะ ตรงไหนเปิดได้อะ ตรงไหนยิงได้วะ คิ้วถ่วงน้ำหนักนี้จะ
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber.
พาคุณไปยังห้องต่อไป ได้ ได้โปรดดูแลมันให้ดีด้วย
Please take care of it.
ยังไง ได้ละ ได้วิธีละ เออ โอเค อันนี้เอามากันใช่ไหม เอามากัน อ่า
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition,
อาการที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดใน การทดสอบ Enrichment Center คือการรับรู้วัตถุที่ไม่มีชีวิต
perceiving inanimate objects as alive,
เหมือนมีชีวิตมันก็อาการคล้ายๆกับภาพหลอน
and hallucinations. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and,
ศูนย์นี้ขอ เตือนคุณว่าคิ้วถ่วงน้ำหนักจะไม่ คุกคามคุณหรือ แทงคุณจากข้างหลังแต่ในความเป็นจริงมัน ก็ยังไม่สามารถพูด
in fact, cannot speak.
ได้เลย อ่า เอาไปกันนะ โดดถอยหลัง ปุ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้ล่ะ เอามาเผื่อได้ใช้ ปุ๊บ อ่ะ วางดู ตรงนั้นไง มันจะวางได้นะ อืม ตรงนี้เดี๋ยวนะ เอ้า มันทะลุได้ดิ อ๋อ มันต้องทะลุสองอัน เออ รู้สึกว่า ตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็ยิงได้เหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้ข้างในมันมีอะไรเลยอะ เข้าไปดูหน่อยนะ ปึ๊บ ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย ตรงนี้ เอาตรงนี้ อ่า ได้ละ ตรงนี้เปิดแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหน เปิดตรงนี้ใช่ไหม โอเค เอาตัวนี้มาวางไว้ก่อน อ่า ตรงนี้ เอาอันนี้ สีฟ้า สีฟ้าใส่ตรงนี้ อ่ะ น่าจะเด้งถึงพอดีนะ มายัง มายัง มาละ ปึ๊บ ตรงนี้อ่า
The Enrichment Center Reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
ศูนย์นี้ขอเตือนคุณว่าคิ้ว ถ่วงน้ำหนักนั้น มันไม่สามารถพูดได้
In the event that the weighted companion cube does speak,
ในกรณีที่ลูกบาศก์ มันพูดออกมาศูนย์นี้ขอ
the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
แนะนำให้คุณไม่ต้องไป สนใจคำแนะนำมันนะ เหลืออีกอันนึง เอาตรงนี้มาก่อนแป๊บนึง ปึ๊บ อ่ะ เอาไหม อันนี้ไม่ยิงมา อ๋อ คือมันยิงไปแล้วรอบนึงเว้ย มันยิงอีกรอบไม่ได้ ถ้ามันลงคือลงเลย เราต้องมาเอาตรงนี้แทนนะ ปึ๊บ อ่ะ มายัง มายัง มาละ อ่า อ่า เรียบร้อย เอาตรงนี้มา <laughs> ก็จะผ่าน เออ เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ไปตรงนู้น อ่ะ ปึ๊บ โดด โดด กระโดด กระโดด ไป พอดี งงตั้งนานโถเอ้ย ปึ๊บ
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck.
คุณทำมันได้ คิ้วถ่วงน้ำหนักจะนำความ โชคดีมาให้คุณแน่นอน
However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized.
แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ สามารถติดตาม คุณไปตลอด การทดสอบที่เหลือได้ และน่าเสียดายที่จะต้องทำลายมันทิ้งตอนนี้ด้วย
Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator.
โปรดนำพาคิ้วของคุณไปที่เตาเผาขยะตอนนี้ด้วย เหมือนว่าต้องเอาของนี้มาทิ้งไว้ข้างในนะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้าว เออได้อยู่ อ่ะ
You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record.
คุณทำลายคิ้วที่ซื่อสัตย์ของคุณ เร็วกว่าเรื่องการ ทดสอบใดๆเลยนะเนี่ยขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย
Congratulations.
เหลืออีกสองด่าน เอ้ยไม่ใช่ดิ เหลืออีกด่านสุดท้ายนะฮะ ก็จะถึงด่านที่สิบเก้า โอ้ย กว่าจะถึง ปวดหัว ปวดหัว เริ่มปวดแล้ว สี่ด่านสุดท้ายก็อย่างอย่างยากแล้ว ตรงนี้เป็นด่านที่ไม่มีบอกนะฮะ
The experiment is nearing its conclusion.
ตอนนี้ใกล้ทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว
The Enrichment Center is required to remind you
ศูนย์ Enrichment Center ต้องขอบอกคุณว่าคุณจะได้
that you will be fed,
รับเค้กนั่นแน่นอน
and then there will be cake.
ปึ๊บ อันนี้คือที่ไหนอะ เฮ้ย น่า น่าดูนะ แต่แถวตรงนี้มันดูแบบรกร้างไงไม่รู้ เอาตรงๆนะ เป็น Easter egg หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ตรงนั้นมีประตู แปลว่าเราต้องวิ่งทะลุใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ปุ๊บ ต้องขึ้นข้างบนตรงนี้ ปึ๊บ ยิงไม่ได้ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อ่ะฮะ ตรงนี้ต้องบิน เราต้องบิน ปึ๊บ ตรงนี้ประตูเปิด ยิงไม่ได้ด้วย ต้องหาของมาปิด เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะ เราสามารถปล่อยอันนี้ ใส่ตรงนี้ได้โอเค อ่ะไปละอันนึง แล้วก็เอาตรงนี้สีน้ำเงิน โอเค ได้ไหมได้ไหม ดูผลงานนะฮะดูผลงาน ดูผลงานเราก่อน อ่าได้ละอันนึง อะไรอีกอันนึง ตรงนี้สีน้ำเงินตรงนี้เป็นสีส้ม
Deploying.
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดูใหม่ดูใหม่
Goodbye.
ต้องเอาขึ้นสูงอีก
Search engine mode activated.
พอไหม โอเคขยับมานิดนึง ไม่ใช่ อ่าพอดีเลย ออกไปน่าจะโดนแล้วตัวนี้ ให้โดนนะให้โดนนะ ให้โดนนะ เรารอมันยิงมาอีกนะฮะ ยิงสิ ยิงสิรออยู่นะ ยิงโดนต้องโดนแล้วแหละ โดนไหมเนี่ย เอาโดนละ แล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะกดตัวนี้ ปุ๊บ ตัวตัวนี้ลงตรงนี้
Goodbye.
อ่ากดเรียบร้อย กดแล้วเราต้องมายิงตรงนี้เอาเป็นสีฟ้า อะไรแวะ อ่ะ ต้องโดนแล้วล่ะตอนนี้ ซ้ายขวาโอเค เข้ามา เข้ามาแล้วซ้าย ขวา เข้าไป กดไม่ทันอีก เข้ามาแล้วซ้ายขวา กดปุ่ม นั่นแหละโอ้ยกว่าจะได้ อ่าฮะ เข้าแล้วทำอะไรอ่ะ อ๋อเป็นสะพาน อ๋อ อ๋อมาแล้วอ๋อ อ๋ออ๋อ แม่ทำไมเราทำไม่ได้วันนี้ ปุ๊บอ่ะ รอนะฮะ โอ้ยกว่าจะหมด ลงข้างล่างใช่ไหม ปุ๊บ อ่ะ อันนี้กดปุ่มเปิดเลย โอเคตรงนี้เปิดใช่ไหม ถ้าว่าขึ้น เดี๋ยวนะ ถ้าสวิตช์ขึ้นเรามีลงข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม แล้วบ้านเราก็พุ่งได้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ กดใหม่ อ่ะตรงนี้ออกมาปุ๊บ โอเค แล้วก็อันนี้ใส่ปุ๊บลงตรงนี้ ไปเลย นั่นแหละเออ โอ้กว่าจะได้ กว่าจะได้อย่างนาน รอมันมานะ อย่างยากเลยรอบนี้ ผมว่ายากสุดแล้วเนี่ย อืม อืม ต้องไปใหม่นะ ปึ๊บ โอเค เอาตรงนี้เข้ามา อ่ะ ได้แล้ว เสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ อ่า เอายิงไม่ได้ อะไรวะ อ่ะ โอเค ลงแบบธรรมดาแล้วกัน ปึ๊บ อ่า ไปละ โอ้โห ยังไม่จบอีกเหรอ อะไรกันเนี่ย อันนี้ไปไหนอ่ะ ถ้าลงข้างล่างมันก็จะพุ่งขึ้นใช่ไหม โอเค ลงปุ๊บ มันก็จะพุ่งไปข้างบน อ่า ปุ๊บ สีฟ้า สีส้ม สีฟ้า สีส้ม เออ สีฟ้า สีส้ม
Well done. Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions.
ทำได้เยี่ยม มากโปรดทราบว่าการทดสอบครั้งต่อไปจะเกี่ยวกับไฟฟ้า ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อภายใต้ เงื่อนไขบางประการนะ
For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar.
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาฟังจากศูนย์ความปลอดภัยทางไฟฟ้า